กูต้องเป็นนางเอก กูต้องเป็นที่หนึ่ง ใครหน้าไหนมาขวางกู มันต้องตาย เอาไปเลย เอาเอาไปเลยไปเลย เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย แล้วคือคิวมี skin แต่คิวไม่มีตัวละครไงเดี๋ยวคิวขอแวะซื้อตัวละครแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนอ่ะเติมตัง
A few minutes later.
โอเคเติมเสร็จแล้วมาซื้อแพ็กเกจกันเลยดีกว่านี่ ซื้อทีเดียวได้ทั้งตัวละครได้ทั้ง skin อ่ะกดมาเลย อ่ะซื้อมาเรียบร้อยแล้วอันนี้คืออะไร repair kit เอ๊ะจะว่าไปราตรีเนี่ยมันมี skin อื่นอีกป่ะแก ไหนขอดูหน่อยซิ skin ของราตรี อ่านี่ไงอุ้ยมี skin ใส่ชฎาด้วยโอ้ นี่มัน skin ขัดใจกระทรวงเวทมนต์นี่หว่าทุกคนอ่ะซื้อ เดี๋ยวเอาไปรีวิวแน่ skin เนี้ยคิวชอบ อ่ะซื้อแล้วเรียบร้อย ฮัลโหลสวัสดีชาวอาณาจักรชดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Home Sweet Home Online แล้วในที่สุดเนี่ย Home Sweet Home Online ของเราก็เปิดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คิวจะมาประเดิมด้วยผีตัวใหม่น้องราตรีนั่นเองเอาล่ะผีตัวใหม่น้องราตรีกับ skin ชาตรามือเนี่ยใน gameplay จะเฟี้ยวขนาดไหนเดี๋ยวทุกคนไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
A few minutes later.
ตาน้อยตาน้อยเมื่อไหร่เซอร์จะกดเนาะ กูบอกให้มึงกด โอ้ยคอยก็กดแล้วแม่อย่าจมคักหลายอ่ะอีเด็กนี่ อะโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับโรงพยาบาลร้างตึกบี เออจะว่าไปตัวนี้แม่งเล่นไงวะ อันนี้คิวมาเล่นเป็นครั้งที่สองนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไป test เล่นมานะก็ก็พอที่จะรู้บ้างนิดนิดหน่อยนิดนิดนิดหน่อย งูงูปลาปลาได้อยู่แหละเอาวางหุ่นตรงนี้ไปอีกหนึ่งอุ๊ยทำมือเป็นรูป mini heart ด้วยตลาด เอาล่ะแล้วข้างบนเนี่ยมีคนหรือเปล่านะเหมือนจะไม่มีแม่งเปิดประตูหมดแล้วงั้นก็วางหุ่นละกันเอเหมือนได้ยินเสียงเท้าอยู่นะ กูไม่ใช่ผีปอบกูเป็นผีนางรำมึงกล้าด่ากูว่าผีปอบได้ยังไงนางมิวมิวเออแกกล้าได้ยังไงเมื่อกี้มิวมิวเหมือนโดนตบปากเลยอะแก <laughs> ฟาดปากแบบแบ็คแฮนด์เวอร์ พังออกไปรูตรงนี้ไม่ต้องเล่นจะไปไหนนางมิวมิววิ่งไปไหนแล้วเธอจะโดดเลยไหมข้างล่างของฉันจะมีหุ่นรอเธออยู่นะเอาแม่งเอ้ยไม่โดด จะรีบไปไหนขอจ้วงหน่อยเอ้ยไกลเกินโอ้แต่ข้างบนนี่คือยังไม่ได้พังเลยนี่หว่างั้นก็พังไปเลยแล้วกันไม่ต้องเล่นแถวเนี้ยพวกเธอไม่ต้องเล่น เธอจะไปไหนเธอจะวนกับฉันตรงนี้จริงๆเหรอฉันวางหุ่นดักแล้วนะดงถ้าอยากวนตรงนี้นะก็วนไปจะวนได้สักกี่น้ำคว้าคอมาบ้างแล้วนี่นะนี่นะ มึงจะวนอะไรกับกูนักหนาตรงนี้นะ มึงเข้าใจไหมว่าเนี่ยกูเพิ่งเล่นตาที่สองกูยังเออเออนี่เล่นตีนกันเลยเหรอเธอถีบฉันอย่างนี้เลยเนี่ยนะฉันเจ็บนะเธอรู้หรือเปล่า แล้วจะวิ่งวนหนีฉันไปไหนอีกเนี่ยกลับมาเดี๋ยวนี้จะไปไหนนะอ้าวหุ่นข้างล่างหายแล้วว่าใครไปตีหุ่นทิ้งอะอ๋อกูรู้แล้วนี่ไงอีตัวการนางไอชาเธอไปตีหุ่นฉันทิ้งเหรอหล่อนรู้หรือเปล่าว่าหุ่นนางรำของฉันมันแพงขนาดไหนว่าแต่มิวมิวหายชิบหายแล้วไงกู ทุกคนคะเดี๋ยวทำเซอร์หาย
A few minutes later.
เออ <laughs> นิพาเธอจะหนีฉันไปไหนอย่างนั้นน่ะเหรอ อ้าวชิบหายแล้วหุ่นข้างล่างกูหายแม่งไอ้พวกนี้ไล่ตีหุ่นคิวหมดเลยน่ะ อ้าวเดี๋ยววิ่งมาเจอกันเฉยเลยแม่มิวกลับมาที่ก่อนกลับมาก่อน <laughs> อะไรวะเนี่ยแก ขอเขย่าลำคอเธอหน่อยมิวมิวข้างหลังนะเธอเห็นนั่นไหมเธอเห็นเข็มข้างหลังนั่นแล้วใช่ไหมอ๋อ โอ้ยไม่เห็นต้องถีบกันเลยอะแค่เขย่าลำคอนิดหน่อยเองแล้วนั่นเธอจะลงไปเล่นลิฟต์อย่างนั้นเหรออาจารย์เออะอ้าว อะ อ้าวหายไปไหนแล้วอะเอาเสือหายไปไหนแล้วอะทุกคนทำเสือหายอีกแล้วอะเอานี่ไงเจอแล้วว่าไงมิวมิวนี่เลย ขอตบอ้าวแม่งอะ กูตบเต็มหน้าขนาดนี้เกมยังขึ้นบอกว่าไม่โดนกูขอร้องล่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนอย่าตั้งคำถามกับพี่วาน เอ้ยปล่อยมันเดินไปก่อนไม่รีบเข็มยังอยู่ใช่ไหมโอเค คือถ้ามันอยากฮิวมันก็ต้องเดินขึ้นมาเอาเข็มตรงนี้ไงซึ่งคิววางหุ่นดักไว้แล้วไงเอ้ยอะไรอะข้างล่างทำอะไรอะครับก็แก้ก็แก้อะครับ ใครวะเนี่ยมาทำอะไรตรงนี้ โอ้โหแล้วเสียงไอชาแม่งดังลงมายันชั้นหนึ่งเลยน่ะอ่านั่นไงเจอแล้วพี่ติมนี่นะสวัสดีนะคะพี่ติมทำอะไรอะหนูเห็นนะพี่โป๊ะมากนะพี่รู้ตัวหรือเปล่าพี่รู้ตัวหรือเปล่าเอาหลังมือไปกินอีกหนึ่งเฮ้ยจะไปไหนวางหุ่นดักไว้ก่อนเฮ้ยไม่ให้ไปเป็นผู้ชายใช่ไหมถ้าเป็นผู้ชายก็ขอจ้วงหน่อยขอจ้วงนิดนึงนะเฮ้ยไม่โดนอะอะไรพี่จะมาตบหนูคืนเหรอพี่กล้าเหรอพี่จะวิ่งไปไหนกลับมาเดี๋ยว <laughs> ปิดประตูทับหน้าตัวเองไปหนึ่งนี่นะไม่ต้องเล่นประตูด้วยเนี่ยจะยึกยักเข้าท่อใช่ไหมยึกยักไปก่อนเลยนะน้องขอไปวางหุ่นดักก่อนอ่ะอ่ะอ้าวเดี๋ยวก่อนกูแค่เดินมาวางหุ่นมึงเดินเข้าท่อตามกูมาเลยเหรอเนี่ยฮะใจดีจังเลยเราอะแต่ของเล่นมึงเยอะเกินไปไปเนี่ยไม่ต้องรีบเอามาตีผีขนาดนั้นก็ได้ขอจ้วงคอหน่อยจ้วงคออ้าวโอ๊ยตายเลยจังหวะนี่แหละเมื่อกี้มึงมาตีอะไรกูฮะหักคอโชว์ไปหนึ่งกลุ่ม โอ๊ยเดี๋ยวจะว่าไปตรงนั้นอะอะไรวะน่ะมึงทำอะไรมึงช่วยเกรงใจกูหน่อยนะพวกมึงเนี่ยแม้ไม่กลัวผีกลัวฟ้ากลัวดินกันเลยวิ่งไปไหนแล้ววะ คือแบบแก <laughs> ฉันคิดถึงรอยเท้าเกมนี้จังเลยอะคือถ้าไม่ติดว่าทำเซอร์หลงบ่อยนี่คือมันตายไปหลายศพแล้วนะ แถวนี้ก็ยังไม่มีคนอะวางต่อไปก่อนแล้วหุ่นที่วางก็ยังอยู่ครบนะเนี่ยตอนเนี้ยเอออุ้ย อะไรทำอะไรใครทำอะไรเธออ๋อจุดพิธีเสร็จพอดีเอาสวัสดีจ้ะไอชาวิ่งมาให้โดนตบเฉย ไหนๆก็วิ่งมาเจอกันแล้วอย่าเพิ่งหนีกันไปสิขอฉันตีอีกทีนึงก่อนอุ้ยจ้วงพุงไม่โดน ขออีกสักแผลก่อนโดดลงเออสวยเลย ใช่ราตรีมันจะหนีไปไหนก็ไม่รู้ราตรีเธอต้องรีบไปไล่มันเดี๋ยวนี้อะไรยืนรออะไรอยู่อ๋อรอสวนเหรอ <laughs> รออะไรเบอร์นั้นอะอ้าวโดนแบบนี้ก็โดนสิคะแบ็คแฮนด์ไปอีกหนึ่งโอ้เนี่ยเธอจะเดินไปขึ้นลิฟต์อย่างนั้นน่ะเหรอข้างบนมีหุ่นของฉันดักรออยู่นะ อ้าวซวยหน่อยนะลิฟต์อยู่ชั้นสอง <laughs> ส่วนนี่แหละฉันมี poltergeist ฉันไม่กลัวพวกกำแพงพวกนี้หรอกนะโอ้ยเดินติดแม่งลำไยชิบหายเฮ้ยกลับมาเดี๋ยวนี้ขอเขย่าคอหน่อยขอเขย่าโอ้ยตายเลยอ่ะอ้าวเอากด S Q คิวจะกด S Q แต่คิวไปเดินออกก่อนอ่ะแม่ง cancel เฉยอ้าวสวัสดีจ้า สาวๆว่าทำอะไรกันตรงนี้ขอตีอ่ะเดี๋ยวเอากดตีไม่ออกอะไรวะเนี่ย โอ้โหช็อตเด็ดๆแม่งเมาส์แกงเฉยอ้าวมิวมิวอยู่นู่นแต่ว่าปล่อยมันไปก่อนนะเดี๋ยวคิวขอวางหุ่นแถวนี้ก่อนถือซะว่าเป็นการโซนนะคะ เมื่อกี้มันมารุมสวดตรงนี้เหรอตีเนี่ยไม่ต้องสวดแล้วก็วางซักตรงตรงนี้ได้ไหมเอาใกล้เกินไปเหรอแล้วตรงนี้ล่ะแม่เออตรงนี้ได้ลด ในจังหวะแบบนี้เนี่ยทุกคนคิดว่าเขาจะกลับไปสวดหรือเปล่าคะเดี๋ยวขอดูหน่อยสิอ้าวมันกล้ามาสวดจริงด้วยกล้าดียังไงเดี๋ยวขอเขย่าคอสักทีสิ ลากมันไปติดมุมเลยมันจะได้เสีย stamina วิ่งเยอะๆลากตรงนี้แหละตรงนี้แหละอ๋อกูโดนถีบไปกี่ตีนแล้ววันนี้คลิปนี้เนี่ย ไหนจะวิ่งไปไหนกลับมาเดี๋ยวนี้แบ็คแฮนด์ไปอีกรอบไหนรำให้แม่ดูหน่อยสิเออรำสวยมากเอาคะแนนไปเลยสิบสิบสิบจะน้องไอชา อ่ะวางหุ่นไว้ที่เดิมอ่ะหุ่นเป็น mini heart อีกแล้วหุ่น <laughs> เอหุ่นข้างล่างคิวก็หายหมดแล้วเดี๋ยวคิวลงไปเซตหุ่นก่อนอ่ะอ่าเดี๋ยวเซตตรงนี้ไว้นะคะเอาเซตสิเออเซตตรงนี้ไว้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ นี่ตรงทางเดินนี่เลยโลดแค่นี้แหละจบ อ้าวเดินมาเจอมิวมิวแบบคิมิโนนาวะอีกแล้วสวัสดีจ้ามิวมิว ขอเจ๊จ้วงพุงหน่อยได้ไหมขอเออเธอจะฟาดตรงไหนก็ได้แต่เธอจะฟาดหน้ากับนมฉันไม่ได้นะถ้าเบี้ยวขึ้นมาฉันจะไปรำบนเวทียังไงมันดี้เดี๋ยวดี้เลยเอาพี่ติมเหรอเนี่ยมึงเกมนี้มีพี่ติมด้วยเหรอ ส่วนหล่อนน่ะจะออกมาดีๆไหมบัดดี้มาขอเขย่าคอหน่อยสิฮะถ้าเกมมันยังมีรอยเท้าอยู่แล้วก็แกขิดไปนานแล้วเออมึงถีบนมกูเหรอเนี่ย บอกแล้วไงว่าอะไรก็ได้ยกเว้นหน้ากับนมเว้นให้กูหน่อยเถอะกูขอร้องละเฮ้ยถึงเวลาเอาคืนบ้างดิแน่ ใครมาตีหน้าแล้วก็นมกูมันต้องโดนแบบนี้ แค้นเครียดแค้นเหลือเกินวางหุ่นแป๊บเออเอาลืมขอแวะทุบพิธีแป๊บนึงนะทุกคนนะอ่ะนี่เนี่ยไม่ต้องสวด
A few minutes later.
<laughs> ทุกคนคิดว่ามันจะกลับไปสวดไหม <laughs> อยู่กันสองตัวเลยนะพวกมึงเนี่ยฮะอุ้ยพี่ติมทำอะไรอ่ะพี่ติมทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะไอ้ตัวบ้าไอ้คนผิดทะเลเป็นผีก็มีความเขินอายเหมือนกันนะพี่ อุ้ยพี่ติมทำอะไรอ่ะเธอ ผู้ชายเขาพยายามจะอ่อยฉันอยู่ ที่เขาหลงเราแบบนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นเพราะสกินชาตรามือของเราแน่ๆอย่าลืมนะคะทุกคนสกินชาตรามือแค่เพียงคุณซื้อชาราตรีหรือเมนูในชาตรามือครบหนึ่งร้อยบาทคุณก็จะได้ใบเสร็จแล้วก็เอาโค้ดไปแลกกับหม้อสุ่มมานะคะอ๋อและในหม้อน่ะมีเกลือเยอะด้วยนะระวังนี่เขาจ่ายมาโฆษณาเท่าไหร่คะเนี่ยพี่เด๋อเขาไม่ได้จ่ายกูสักบาทมีแต่กูจ่ายเขา
A few minutes later.
ดูสิแกผู้เดินตามฉันต้อยๆเลย <laughs> เธอไม่ต้องมาเดินตามเราก็ได้เอาเพื่อนไปชุบเลยไปอยากเอามิวมิวไปชุบก็ชุบฉันไปละเอแล้วนี่พาไปไหนแล้วนะเด็กแกฉันหานิพาไม่เจอเลยผู้เอาเพื่อนไปชุบยังโอ้นั่นไงเอาไปชุบแล้วจริงด้วย ชุบข้างหลังแน่ๆเลยว่ะนั่นไงชุบแล้วนะโอเคชุบไปนะพี่นะอืมอ้าวใครทำอะไรหุ่นเราอะนิพาทำไมทำตัวเป็นเด็กมือบอลแบบนี้เนี่ยฮะพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าหุ่นนางรำน่ะมันแพงอ๋ออย่าเอาน้ำมันสาดหน้าพี่เดี๋ยวเมคอัพพี่ละลาย เฮ้ยจะไปไหนนางเด็กดื้อไปไหนแล้ววะอ้าวเข้าท่อ นิพา <laughs> เข้าท่อแบบนี้ไม่ได้ลูกนี่หักคอไปหนึ่งข้อหาทำหุ่นกูพัง โอ้ยฉันปวดหัวมากนะเอาวางหุ่นไว้ก่อนและอ่ะข้างบนมีใครสวดอยู่เปล่าไม่มีเอ้าออกจากหุ่นเฉยเลยไม่ได้ตั้งใจกดออกนะ อืมแล้วตรงนี้หุ่นหายไปอ้าวพี่ติมอ๋อพี่ติมเขาก็เล่นปกติอะเนาะเขาแค่ไม่ทำอะไรเราเฉยๆเราก็ไม่ทำอะไรเขาเพราะทำไมล่ะหรอเพราะเรารักกันยังไงล่ะอ๋อ <laughs> อ้าวแล้วอีพี่ติมกูได้เข็มทำไมโชคดีจังวะ แล้วมิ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 วไปไหนแล้ววะแกฉันหามิวมิวไม่เจออะมันต้องอยู่แถวนี้สิ อุ๊ย เฮ้ยราตรีร้องเพลง เฮ้ยร้องเพลงเพราะนะเราเนี่ย แล้วมีใครไปชุบนิพายังอ่ะอ้าวนั่นไงอ๋อไม่ต้องเกรงใจพี่อยากชุบชุบเลยไม่ต้องวางเอามันไปชุบเนี่ย ชุบเลยพี่หนูจะได้ไล่มันต่อเอามันไปพี่จะไปซ่อนตรงนี้ทำไมหนูเห็นนี่เลยขอสักทีข้อหาโป๊ะ ไปพี่หยิบมันไปชุบได้แล้วหยิบมันไปชุบเนี่ยเออเอาพี่ พี่กลับมาเอามันไปชุบทีกูกลับละ ถ้ายืนเฝ้าเขาไม่ชุบแน่เลยว่ะกูเดินหนีก็ได้อืมหามิวมิวไม่เจอวางหุ่นดักตรงนี้อีกหนึ่งมิวมิวมันหายไปไหนนะแกอ่าข้างล่างข้างล่างเออไม่มีใครเลยอะแล้วข้างบนล่ะ โอ้นั่นไงฉันเจอแกแล้วดักมิวมิว แขนแขนมากกูแขนมึงมากมันอ๋อนี่มึงถีบนมกูอีกแล้วนะอ๋อ กล้าดียังไงหล่อนกล้าดียังไงพี่ติมถอยไปนี่น่ะมันเป็นเรื่องของน้องกับอีบิวบิวบัดดี้เลยนางบิวบิวจะขึ้นลิฟต์เหรอเออมันขึ้นไปอ่ะเอาหุ่นหุ่นหน้าลิฟต์ไม่มีอ่ะโอ้ยพี่เตรียมถอยไปสิอย่ามาเกะกะเรามาเจอแล้วก็มา enjoy กันตอนไหนก็ได้พี่แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ เรานี่หล่อนทำอะไรหุ่นฉันกูบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับหุ่นกู เฮ้ยนี่พานางเด็กผีกลับบ้านเดี๋ยวนี้มึงยังจะเข้าท่ออีกนะมึงยังจะกล้าเข้าท่อต่อหน้ากูอย่างนี้อีกนะขอพี่กระชากคอเสื้อเอาตุยเลยตุยอย่างนี้ก็ไปเลยแล้วกันนะน้องนะแล้วก็ทีหลังอย่ามายุ่งกับหุ่นของฉันเรียบร้อยเด็กผี หายไปไหนกันหมดแล้วนะสาวๆเนี่ยสวดหรือเปล่าอ้าวไม่ได้แวะมาสวดเลยว่ะอ้าวพี่ติ๊มสวัสดีค่ะโอ้นั่นไงนางบิวบิวฉันเจอหล่อนแล้วขอกระชากคอหน่อยจะไปไหนจะอ้าวตุยแล้วเหรอเอ๊ะเดี๋ยวก่อนอ้าวพี่ติม มันยืนนิ่งเลยนะเราอะยังไง เนี่ยประตูข้างล่างพี่ตามน้องมาเดี๋ยวน้องพาไปประตูนะไปออกประตูกันดีกว่าเนี่ยพี่ประตูตรงนั้นเลยมันเปิดให้แล้วว่า แล้วถ้ารอดออกไปแล้วเนี่ย
ก็อย่าลืมนัดไปจกปูนกับน้องราตรีหลังนิวด้วยนะคะ
พี่เนี่ยมาสิเข้าประตูไปดิพี่ไม่เข้าน้องกระชากสร้อยจริงๆนะจะเข้าดีๆไหมหนูบอกว่าให้ไปเข้าประตูยังไงเรา เลิกหลงความสาวความสวยของน้องราตรีได้แล้วออกนิวรณ์ไป โอ๊ยโดนผู้ชายถีบแต่ไม่เป็นไรไม่เจ็บ น้องราตรีทนได้ค่ะถีบแรงกว่านี้ก็ได้นะเอาพี่พี่ออกจริงๆนะพูดจริงพี่ออกเถอะ เดี๋ยวพี่จะวิ่งไปไหนพี่ติมพี่ติมแกเขาบอบเลยอะถ้าเขาบอบอย่างนี้เราก็ก็ต้องสนองนี้เขาไหมมาค่ะที่รักถ้าบอบขนาดนี้ก็ไปจกปูนหลังนิวรณ์กับน้องราตรีด้วยกันเถอะนะนี่นะ ไปจกปูนหลังนิวรณ์ด้วยกัน เออ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสกินชาตรามือของน้องราตรีนะตกผู้ได้ตั้งหนึ่งคนแน่ ตาแดวตาแดวโอ้โหท่ารำปิดเนี่ยคือหน้าขาวมากแม่แต่ขนาดขาวขนาดนี้ก็ยังมีผู้มาติดเพราะ skin หนูสวย <laughs> หนูสวยไหมคะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ